Akangee ครับ ติดสติกเกอร์มาครับ wrap รถมาแบบนี้ครับ ต้องแจ้งขนส่งหรือไม่ครับ การติดสติกเกอร์ครับก็ต้องดูว่าเราใช้พื้นที่เยอะแค่ไหนครับ โดยทางกฎหมายครับเขาจะให้ครับถ้าเกิดว่าเราเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับเราถึงต้องแจ้งขนส่งครับอย่างอย่างเช่นคนที่อยู่ในสายมูครับรถของเราสีขาวแล้วเราไปติดสติกเกอร์ครับว่ารถคันนี้สีแดงครับเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดว่าเราครับแต่งรถครับเช่นติดสติกเกอร์หรือ wrap รถนะครับที่กระโปรงหน้าของเราหรือว่าท้าย ท้ายรถของเราแบบนี้ครับเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับต้องแจ้งภายในเจ็ดวันครับไม่งั้นครับถือว่าผิดกฎหมายครับ ในการครับยื่นแจ้งก็ไม่ยากครับก็คู่มือจดทะเบียนรถครับสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารการเปลี่ยนรถชัดเช่นใบเสร็จครับทีนี้เราพอเราไปยื่นครับเขาก็จะให้กรอกคำร้องของเราครับเจ้าหน้าที่เขาเขาก็จะมาตรวจพิจารณาการตรวจของเราแล้วเขาก็ให้เราชำระเงินครับหนึ่งร้อยบาทเองครับอาจจะเสียเวลามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับทาง ที่ขนส่งที่เราอยู่ครับบางทีก็ครึ่งวันบางทีก็เต็มวันครับอย่างไรครับถ้าเราเปลี่ยนมาครับทำให้ถูกต้องดีกว่าครับจะได้ไม่มีปัญหาครับ มีข้อสงสัยครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ